สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายบัดนี้แม่ผู้ใหญ่กับ ไอจะมา reaction ไอความน่ารักความสดใสของต้าวฟิล์มให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนค่ะว่าจุดที่เขามีเสน่ห์คืออยู่ตรงไหนทุกคนค่ะแล้วก็ จุดที่เราดูแล้วแบบเราหลงรักเขาอะตรงไหน จุดเด่นของเขาแม่คือชุดเพชรเลย ไม่ว่าจะใส่ชุดเพชรสีอะไร ทุกคนค่ะน้องก็คือใส่ขึ้นมากน่ารักมากหล่อมาก และเวลาน้องยิ้มน้องจะมีเสน่ห์มาก เดี๋ยวให้ทุกคนไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ไปรับชมความหล่อความน่ารักของฟิล์มนราธิปพร้อมกันเลยจ้า
มันไม่เยอะนะวันนี้ มันกลับบ้าน ไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนการลงฟันปืนที่ยังหยัดยืนไม่เก่งหาไหนปราบมาทั่วทิศป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่
หมอลำนะแล้วมัน
แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีความน้ำข้าศึกหัวใจแทรกแซงทุกดาวของมือที่สามมาแย่งสิ่งรักไปเดี๋ยวมองสองมือให้ป้องกันชาติจะไม่บังอาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีใจแต่สงครามใจแล้วพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลละพี่ทนสู้ได้ก็ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดข้าบัดเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกินดอง สุดเธอน้องเธอน้องมันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มีได้แต่ฝันสนามรักนั้นไอ้น้องยกธงขาวของทำใจคงเขา แค่นกเขา บ่มีปืน ขอบพระคุณน้องน้ำใจครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนค่ะหลังจากรับชม ชุดเพชรต้าวฟิล์มสีม่วงนะคะ ทุกคนค่ะจะบอกให้นะคะต้าวฟิล์มไม่ว่าจะใส่ชุดเพชรสีไหนก็หล่อใส่สีม่วงที่ทุกคนได้เพิ่งได้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือแบบเสน่ห์คือมีเสน่ห์มากแล้วแบบน้องดูแบบสง่ามากทุกคนค่ะแบบทรวดทรงทุกอย่างได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความหล่อไม่ว่าจะเป็นความน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นคนมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบมีรอยยิ้มแบบดึงดูดแม่ คือมีครบพร้อมค่ะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะที่ทำให้แม่ผู้ใหญ่แบบเลือกที่จะมา reaction น้อง เพราะว่าเราดูแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นพระเอกหมอลำที่มี มีทุกอย่างครบเครื่องทุกคนค่ะแต่เพราะอะไรน้องถึงยังไม่ดัง เพราะอะไรถึงยังไม่มีกระแส ตัวนี้เราหาสาเหตุไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะอาจจะเป็นวันและเวลาเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะเพราะดวงชะตาคนเรามันขึ้นอยู่กับวันและเวลาค่ะที่เหมาะสมค่ะ เมื่อไหร่ที่ถึงวันและเวลาของน้องนะครับไม่มีอะไรที่จะฉุด <coughs> ไม่มีอะไรที่จะฉุด ความดังของน้องได้ทุกคนค่ะรอแค่วันและเวลาที่เหมาะสมค่ะทุกคนและรอวันและเวลาที่เป็นของน้องค่ะอ่ะ ดูดูชุดสีม่วงไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนค่ะว่าหล่อน่ารักขนาดไหนไปดูชุดสีขาวชุดสีขาวก็คือหล่อมากวันนี้แม่ผู้ใหญ่จะมา reaction ความน่ารัก ความสดใสของต้าวฟิล์มสองชุดค่ะชุดสีม่วงแล้วก็ชุดสีขาวครับชุดสีขาวนี้ยิ่งเหมือนกับเทวดามากรอยยิ้มรอยยิ้มสดใสมากแม่ คือเทวดาน้อยค่ะแม่ขาไปรับส้มกันแม่
เยอะเยอะเยอะ ใจหอมหอนปวดร้าวใน สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา ลำเพื่อหาเหมือนวาจา สั่งห้าม เอ๊ะเอ๊ะ มองดูฟ้าดูเขาน้อยใหญ่นกฟ้าดังไห้วนพอคะนึงตั้งตะลึงไม่กล้าพนาวันไอ้บ่หันหัวใจตึงโตลงหินคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสไตล์เนี่ยในกระบอกเห็น เหลือกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบดินลงคิดหอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงกอดแขนนวลอนงเดินดงลงไพร ลาไหว้อมอ้อนกอด ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มระใจ ดำอายบ่จำได้บ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปีอายเอ้ยสร้างมามีซีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พ่อที่คอยเอินหูเอินหาว่าจ๋าบ่ได้ละปากแฟนแฟนผู้หรือไปอยู่สาวอื่นพักไกลทุกหัวใจหลายเด้ทั้งน้องลมตีตองดังมาบ่อยๆว่าละมาบ่อยๆใจบ่อยละแมงแมงอีห้องลมตองหน่วยใจ อยู่ในน้องลองเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละว่าผู้แก้มมาลายขึ้นมาในคอมากอดหอมแก้มพอดอนมากอดหอมแก้มพอดอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม ใส่ลงตัวผู้ดังตามกระเทยตัวผู้ดังตาม รักผู้บ่าวมาได้เงาเงาเสียงแรงใจและน้องลงเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะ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 ยินเออในบ้านน้องน้องมารอพี่ชายคนเก่าพักสองเอาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมือง เด้อ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากรับชมชุดสีขาวแล้วเป็นยังไงทุกคนคะ เป็นอย่างที่แม่ผู้ใหญ่ได้ reaction ไว้ไหมเป็นเหมือนอย่างที่แม่ผู้ใหญ่พูดไว้ไหมทุกคนค่ะความน่ารักความสดใสของน้องเธอฉันบอกเลยว่า คือมองยังไงมันก็ไม่เบื่อดูยังไงก็ไม่เบื่อทุกคนค่ะสะกดสะกดสายตาคนดูมากบนเวทีฉันบอกเลยว่าฟิล์มนราธิปนี่เป็นเพชรที่เม็ดงามมาก ถ้ามีใครที่แบบว่าเจียระไนออกมาเนี่ยจะเป็นเพชรที่มีมูลค่ามหาศาลมากใครๆก็อยากเข้าใกล้ใครๆก็อยากดูใครๆก็อยากมองใครๆก็อยากมอบความรักให้ทุกคนค่ะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะเพราะแม่ผู้ใหญ่สังเกตดูแล้วว่าเอ้ยกระแสของน้องนะคะทุกคนค่ะแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วถามว่าแม่ๆทุกคนก็แบบคือแบบคนที่รักเต้าฟิล์มเยอะมากแต่เพียงแค่ว่า คือในโลกโซเชียลน้องอาจจะยังไม่มีตัวตนมากทุกคนค่ะตอนนี้คือน้องต้องขยัน แบบเล่นโซเชียลแล้วก็พี่ๆแม่ๆทุกคนก็ช่วยกันที่จะแชร์แล้วก็โพสต์รูปของเต้าฟิล์มช่วยกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่รับรองค่ะว่าถ้าใครเห็นรูปเต้าฟิล์มหรือว่าเห็นคลิปเต้าฟิล์มรับรองทุกคนจะต้องหลงรักน้องอย่างแน่นอนคือมั่นใจมากเพราะว่าตัวเองทุกคนค่ะถามว่าจะรักคนง่ายๆไหมไม่ได้รักง่ายๆนะคะทุกคนค่ะแต่พอเห็นเต้าฟิล์มเห็นแววตาเห็นรอยยิ้มเขามันมีเสน่ห์หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกคนค่ะมันไม่มีอะไรครับว่าไม่มีเสน่ห์ทุกคนค่ะคือดูยังไงก็นะน่ารักดูยังไงก็หล่อดูยังไงก็เป็นคนมีเสน่ห์ดูยังไงก็อยากแบบเราอยากเข้าไปรักแล้วเราอยาก เข้าไปแบบเอ็นดูเขาอันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะทุกคนค่ะคุณสมบัติของเต้าฟิล์มและแม่ผู้ใหญ่นะสังเกตดูนะคะทุกคนค่ะพระเอกหมอลำเนี่ยมันจะหาได้ยากคนที่มีเสน่ห์คือการร้องการรำมันฝึกฝนกันได้ค่ะทุกคนค่ะแต่คำว่าเสน่ห์ทุกคนค่ะมันมีของใครของมันซึ่งมันหาไม่ได้ง่ายๆเด็กที่มีเสน่ห์ถึงบอกเลยว่าการร้องการรำการตรงการเต้นมันยังฝึกมันยังร้อง ฝึกฝนกันได้แต่คำว่าการที่มีเสน่ห์เธอมันมันอยู่ในตัวของบุคคลนั้นๆซึ่งมันไม่ใช่ว่าใครจะมี เออไม่ใช่ว่าจะแบบมาฝึกฝนกันได้ทุกคนค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็เลยมองดูว่าฟิล์มนราธิปในอนาคตคือไปไกลแน่นอนแล้วจะเป็นพระเอกหมอลำที่มีชื่อเสียงแน่นอนให้คลิปนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นหลักฐานว่าเคยพูดไว้เคย reaction ไว้นะคะทุกคนอ่ะใครที่มีความคิดเห็นเหมือนแม่ผู้ใหญ่บ้างค่ะทุกคนค่ะให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครอยากให้แม่ผู้ใหญ่มา reaction ถึงความน่ารักของน้องบ่อยๆพูดถึงน้องบ่อยๆให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าเรตติ้งดีแม่ผู้ใหญ่จะพยายามทำคลิป reaction น้อง ออกมาให้ทุกคนรับชมช่วงนี้ น้องพักป่วยรักษาตัวแม่ผู้ใหญ่ก็จะพยายามเอาคลิปของน้องมา reaction เพื่อให้แม่แม่ไม่เหงาเพื่อแม่แม่ไม่ให้ ให้แม่แม่แบบหายคิดถึงน้องเดี๋ยวกลัวความดุงความด่านพ่อแม่พี่น้องป้องปายขึ้นมาสิญาเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะเป็น แรงกระตุ้นอีกทางหนึ่งเพื่อที่ไม่ให้ทุกคนแบบ เครียดเข้าใจไหมคะ ติดตามช่องแม่ผู้ใหญ่ปูนาไว้เลยค่ะ ถ้าเรตติ้งคลิปนี้ดีนะคะแม่ผู้ใหญ่จะทำให้น้องทุกวันเลยคลิป reaction ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยค่ะแม่สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยค่ะ แล้วเจอคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ